แพ้
ครับ
เขาบักอันกับตอน ลูกน้องมึงแหม่มาขอเงินค่ากาแฟกูบ้างหัน
เจ้าให้เขาบ่ล่ะ
กูบ่ให้มันบอกว่าซัพพอร์ตมักกะนั่นแพ้มันว่าเจ้านั่นละว่าขีดที่ขีดเดียวหันสูเด็กเงินน้ำหัวหนานกนี่ซ้ำถือเลขมึงมาอีดีสิ
เขาบอกความจริงเด่น เขาเรื่องจริงเขาบอกความจริงนะ
เอา
คนเป็นคนบ่โกหกไปไหม
ขีดงี้จังไหนเมื่อวานกูไก่มึง1,000ผู้เด้อกูจะบอกให้
ก็แม่นอยู่ให้1,000บัดนี้ เจ้าขี่รถออกมาเจ้าโทรมาหาข่อย เงินพันให้พีทไหม เจ้าจำได้ปะ
<laughs> ผิด
เอา
เจ้าก็เงิน120มาแลกเงินพันขึ้นไหม
เอามึงอย่าวางสติล่ะหามึงผู้ใดมึงอย่ามาหาบอกออกกล้องมึงจักบาทมึงกับเงินหรือเปล่า
ก็แม่นแต่ว่ามันเงิน
มานี่กูได้บอกว่าเอามึงขอผิดคนหรือเปล่ามึงเขาบอกขอกับบอสหนูบอสหนูจังไหน อัน บอสหนูน่ะเราให้คอยตลอดมิตรเจ้าบ้าให้ว่าให้ตลอดมึงก็ไปขอบอสหนูไว้วางสิ
เออ
เจ้าคือว่าให้เขาตลอดนะเขาจังสิว่าได้ว่าไหม้
โอ ยแพ้แม่กูบ้าให้เอื้อยกูก็ให้ไม่ยี่ลูกก็ให้
เออ
ครับแม่นอยู่เขาอยากได้น้ำเจ้าแม่คือ
มีว่าขันมีว่าหน้า10
บ่ซื้อ
คนมันก็สิขอ10 คนพุ่นติเดี๋ยวนี้
โอ้ยรวยแต่ละมื้อน่ะ ที่นี่
บ่ต้องเฮ็ดเวียกล่ะขอเงินเอาอยู่นี่
มันบ่แมนนี่แพ้เดี๋ยวนี้คือเข้าประหยัดเพราะว่าเขาต้องได้ขึ้นค่าตัวให้แดนเซอร์
เออ
แมนแดนเซอร์นี่คือเขาเต้นเมียเต้นล่านี่ได้ขึ้นค่าตัวให้เขา
ประชุมเมื่อวานน่ะ
ขึ้นให้นี่น่ะผู้ละ200 300พุ่น
คือว่าเกินในข่อยบัน
บ่
ข่อย
ไปประชุมบ่ได้เงินเลย
เอาบ่ไปที่ไหนมันบ่แม่นประโยชน์ของข่อยแม่ มันเรื่องข่อยนี่ประชุมเมื่อวานนี่มัน บ่ไร้สาระแม่
เอาให้มาได้สาระน่ะสิมาขอขึ้นให้ยังค่าตัว
เอาแน่คือมันมีสาระแค่เรื่องค่าตัว
ขอขึ้นค่าตัวนั่นเคยเฮ็ดงานสมค่าจ้างหรือยังสาว
เออ
บ่ค่าจ้างเรื่องไหนเจ้าว่าข่อยขับรถแต่ละมื้อจักกิโลเอา
เอา
อันค่าขับรถมันได้ตั้งหากอยู่แล้ว
กลับรถ แมน
แต่ว่าหมายถึงว่าค่าเล่นตลกนี่เหตุจังไหนมันจะสิคุ้มเงินที่กูจ้างมึงซะดิ
เอาสิว่าจันเขาคือเขาตกลงจ้างกันไหมวะเขาบ่ต้องจ้างเป็นงานไหม
โอ้ยบ่แม่น
จ้างเป็นหยังคั่น
บ่คันจ้างเป็นงานปั๊บเจ้าสิเสียเปรียบข่อยทันทีเลย
เสียเปรียบอีหลีไอ้ไรบัน
บัดนี้ เขาเอาสิ หน้าที่ละ
โอ้ยนาทีละจักบาทล่ะ
200
โอ้ยเกี่ยวกับนาทีเอาแล้วทีละ3-4 บาทเป็นสัน
โอ้ยบาทที่บ่แม่นโทษต่างประเทศแม่นจ้างว่าจัง อุ้ย จะโทษต่างประเทศเขาก็ถือก็นั่นแม่
โอ้ยอย่าบาสิมาหาขอกันค่าขึ้นค่าตัวถอเมืองจองเหตุงานในกำนันแท้ออกมือละ15 นาที
อืม
ห้าละมือกับหัวห้าละมือกับบ่หัวคนน่ะนะ
คนมันหัวอยู่แล้วอีหลี
หัวขวานมึงในตลก
แม่นคนหัวอยู่แล้วกันว่าเพียงแต่ว่าเมื่อไหร่คนบ่หัวนี่มันมีมูลของมันเนี่ย
มูดมันคืออย่าง
ม่วนแบบใด
เจ้าไปเรียนไว้แล้วคนบ่หัวนะ เจ้าเข้าใจว่าเจ้าออกก้อนพวก
มันบ่แมนกูออกไปได้คนที่แซวซะ
แซวซาจะไหนเขาแซวซาแล้วเขาผิดกัน
มันบ่แมนคนหัวขวานกูบักคักกูออกไปกูเอาเอียงออกมาดีเบิดนี่ตาสูออกมานี่
โอ้ยแนวไปเรียนมุกแปลกมุกหยังสิเรียนไว้กวางอาญาไว้ซุ่มออกน้ำก้นเขาต้องไปแก้เด้
เอาเดี๋ยวมึงบอกคิดว่ามึงสิโทษจากขวางเลยบอกว่าเล่นบ่ได้
อุ้ยผู้ใดจะว่าเจ้าของซัวเนาะสร้างว่าแต่เจ้าถึงว่าเจ้าดีเลย คือ
โอ้
เจ้าไปเรียนไว้แล้วคนมาหัวแบบความเครียดมันกดดันนี่
เออ
เจ้าเคยเห็นไทรอยด์วะเจ้าลอยอยู่คอด
เออ
เขากดดันกดดันกดดันโอ้ยกูหัวย่ำไหนกูอยู่หัวไหนบัดนี้ข่อยก้าวขาขวาปั๊บ
เออ
เริ่มแห่แล้วเด้แห่แล้ว
เออ
ซ้ายปั๊บเฮ่บึ้มเลย
เฮ็ดหยังเฮ็ดบึม
หัวขวน
ควันหัวขวน
นี่ว่า
เอาอีหลีครับ
หลายๆมือมันไม่ได้เห็นมันหัวจากมืออยู่
เนี่ย เมื่อคืนนี่ หัวจนซักจนหนังกว่านี้
หัวจนซัก
เนี่ย
มันเพิ่นหนาวบ่
หัว
ก็ส่วนอันนี้ส่วน อันหัวตั้งหากซักตั้งหากนะ
อืม
ก็เปิดกูก็อิดน้ำอยู่ดอกเห็นหน้าบ่ได้บอกตะเหลี่ยมเงินเหลี่ยมครับ
จาก
หายบ้ากูทีที่เงี้ย
เข้าไป
<laughs> เฮ็ดหยัง
อันที่ติ๊กไว้เงินมาท่านใดจังหวัดนี้
<laughs> อีหลีติแพ้
เนี่ย
เอา
สหัสขันสถานที่เปิด
เมื่อเปิดวงหนองบัวลำพูหนองวอซอสหตะกัน
เออ เออ
เอา
76หน้ากระดาษได้เขียนไว้
คือหลายแม่มึงเสียบ้านพ่อปีหรอบอกว่าอยู่งาน50 กว่างานเหรอดินี่
เออ
โอ้ย
รับปีละซ้ำนี่ล่ะ
เอาสิอันจะได้ค่าตัวกับออกดูๆซะออกรับน้ำอายน้ำก็ได้
ออกไปจากไหนเจ้าลำเลียงออกไปไปถามเจ้าสามมือเลยเจ้าสิลำเลียงไหนเจ้าก็ว่าเรื่องเก่าแหละออกไปคันว่าอ้อมกอดสนิกาก็ได้เตรียมตัว
ก็จะได้จำตัวอยู่แตะว่ากูล้ำเรื่องออกก่อนอายุตีมึงดูตั้งแต่แบบไปเล่นก่อนเก่ามันเป็นจังไหนคู่มือนี่ ตั้งขนาดเล่นแต่เพลงเก่าๆนี่เพลงเก่าๆที่เคยเล่นอยู่แล้ว
ก็มันคือเขาก็เอาเพลงเก่าน่ะมาเล่นแต่ว่าเอาใส่เตยไหมนะ
แต่เจอไหมมันก็สลับมันต่อเพลงกันไงกับนั่น
โอ้ยแม่เมียแต่เนาะ
มีไงกับที่ร้อยตั้งแต่บักอยู่โรงพยาบาลออกมาเดี๋ยวนี้
มันออกกันมันจิ
บ่
ท่านออกจิ
ยัง
เอาก็ท่านออกเนี่ยว่าเป็นพอหรือวะ
ออกแล้ว
ออกโรงพยาบาล
ออกแล้ว ออกโรงพยาบาลไปวัดคุณบาลนี่
โอ้
<laughs> มันทันได้ฮอดปานนั้น
เมียแต่เนาะ
ตั้งสั่น
แต่ว่า อัน คันล้ำเลี้ยงนั่นข่อยต้องได้ออกบ่ล่ะ ออกข่อยออกน้ำเจ้าบ่นี่
ออกฉากเดียว
เอาข่อยโตตึงแม่
ว้าวโส
ข่อยโตตึงแม่เอา
มึงไปได้มาตอนนั้นแม่กูได้ตัวตึงกูถามมึงแน่
ใจเอาเขาพามา
อีตัวตึงระยองนั่นตี
เขาพาข่อยมาเนาะ ก็โตตึงเนาะ คันออกดู
เออ
คนเบียร์
เออ
เอาคือจังศิลปินดังๆ
เออ
ศิลปินค่ายนั่นค่ายนี่มารับเส้น
เออ
เจ้าเห็นเขาถ่าเตะล่าน้ำเจ้าเทียบปะเขาบอกออกอีกนี่ครับเขาลองแล้วแล้วเลย
เออ เออ
คือกันก็ปล่อยเล่นแล้วก็แล้วเลย ใครต้องเขาบอกขี่รถตู้หนีอีก อันนี้ยังนอนถ่ายอยู่ด้วยนี่
เย็บไปเอารถตู้มาเนาะบอกกว่า
เออ
เป็นตะบอกน้ำยามาคุยแห่งดังกูเดี๋ยวเป็นตะบอกน้ำยา
อีหลี
โมเมนมันแบบว่า จะไรน่ะคือ เหตุให้คนเสียดายไหมเข้าใจปะ
เฮ้ยแต่คนจะได้มีแต่มาถามหาเอากูบอกมาเลยน้ำกันคือบอกมาเถียงกันที่ในคลิปมาถามกูน่ะ
ของมันคือจังเจ้าออกไปที่แรกนี่ ร้องเพลง เสียงวิหก นกพงศกรมาอ่อนเพลงหนึ่งอันนี้น่ะ
เออ
เออ
สอง ลานางเอ๋ยคันใดเจ้าได้ฟังเพลงนี้สองแล้ว
เออ
สองแล้ว
สาม
อืม
ส่วนลำซิ่ง
ตาม
สี่ลำเลียงเขาเบียร์แล้วป่านนั้นเบียร์แต่ปุ่น ฝากเพลงคำร้องเขาเบียร์แล้ว อีหลี
เอาเบี้ยกูตี
เขาเบียร์แล้วบัดนี้
เออ
คือจังข่อยดิ
เอาจังสิเอากูยกให้มึงในส่วนอันฝากนำคำร้องอ่ะลานังเอ้ยนั่น
บัดนี้คือจังข่อยมันมาออกส่วนตลกปั๊บ
อืม เออ
เขาถ่ายได้บัดนี้
เออ
มันขึ้นกับบ่ออกไป เขาก็ถ่ายเอิ้น บ่เบียร์ได้เลย
เบาอยู่นี่ที่อยู่หลายๆนี่ถามึง
แม่น
อืม
แหมมึงเอ้ย
อยู่จนนอนใต้ไร่เห็นบ่เขาห้องขึ้นมาได้เจ้าว่ากำนันแพ้บ่ขึ้นมา
บ่ได้ด่าเขาถามมึงซื้อ
นั่นล่ะ มันขึ้นนี่ก็ทักเฟซมาแล้วอยู่หน้าห้านทักเฟซมาบ้าน
กูก็บ่อยากให้มึงลองแล้วเนาะ
ออกมาอีกแน่กำนันแพ้ออกมาอีกแน่นั่น
อืม
เว้ยออกไปบ่ได้หรอกครับผมมันรับอย่างนี้ผมไม่ได้ขึ้นไปหรอกคันเขาอันคันที่อันมาถ่ายรูปเขามานักข้างหาผมข้างรถเด้อท่านว่าเอาเงินมานำแน่ก็ว่า
ห้องก็ห้องผิดหม่องโพดไปห้องอยู่รถทางรถคันอื่นพุ่น
เขาบอกว่า
กูก็ คิดอยู่ว่ามันมีกระแสไม่มีสื่อเสียงไว้หรอกป่วยมันลองน้ำบ่ว่ากูเลยคิดไปกูเลยย้อนกลับไปเห็นตอนช่วงหนึ่งป่วยมึงลองสาดมาลองแทนกูมือเดียวดราม่าลงนั่น
เออ
ขณะเขาด่าสิหายไปปวงเลย
ด่าไผ
ด่าข่อย
ด่าเฮ็ดหยัง
ว่าไปร้องเพลงเต้นหัวหน้านก
ติ
มันบ่รู้ว่าหัวหน้านกกินเหล้าหลายแล้วเสียงบ่มีว่ามัน โอ้แม่แล้วเสียงแหบเสียงแหบ
เออ
เขาเลยได้ร้องอันขอบคุณแฟนๆนี่ยังนะ
อยู่ไส
ขอกราบขอบคุณไล่สดอยู่บ้าน
โอ้
เสียงบ่มี
จะได้จะลาข่อยเนี่ย
ว่าบ่พ่อ
ว่าข่อยไปเสียกะโหลกร้องแทนพนะ
เออ
คนอื่นเยอะแยะขนาด
เออ
คนอื่นเยอะแยะเขาบอกคุณภาพเท่าข่อยเนาะ
เออ
มึงคุณภาพอีหลี
ครับพี่ครับ
น้ำหนักคุณภาพเลยล่ะจนลิฟต์ที่มันบักขึ้นเนาะมื้อนั้น
คันข่อยร้องน้ำเจ้าอีกยันคนบ้านะ
อืม
แต่ว่าคันข่อยขึ้นไปได้เจ้าได้อยู่ดิแต่ละมือ
ที่ไปสาบประสงกูดีดีดอกแต่ละมื้อแต่ละเว้นเบียกบ่งานกับบ่สั่ง
เออ
ข่อยมักไหมข่อยมักได้เจ้าไหม
เออ
มากหลายด้ากูนั่น ทะลุซ้ำว่าแต่ละคนว่ามึงเกิดรุ่นกูนั่น
นะ โอ้ยภาษาเกิดก่อน11 เดือนนึง
เกิดอย่างนี้อย่างเกิดสามไหน
11เดือน
เจ้าเกิด3ไหน
มึงเกิดสามไหน
ค่อยเกิดนั่น38แต่ว่า หน้าค่อยนั่น มันก็นั่น
บอกกี่ไรอย่างเลย
อันนี้เกิดรุ่นอันนี้เกิดที่หลังอันนี้เกิดก่อน
พี่น้องเอ้ย 38 เนาะ 36
นั่น
38หน่อยกว่าได้บัน
เนี่ย
เออ
ภาษาเกิดก้อนข่อย36 เดือนนี่แม่ก็มาอ้างมา แต่แม่ข่อยมันเกิดก้อนข่อย20 ปีตัวแล้วยังบ่อ้าง จะมาอ้างเฮ็ดหยัง โอ้
ฟังว่า
โหดโหครับ
เสียงบ่สูงดอกพี่น้องนี้ดอก
เออ
ว่าแล้วก็ค่ากาแฟจักร่อยได้ลูกพี่
แม่นั่นมียูนะมียูได้2คลิปผมมื้อนี้
นะ ค่ากาแฟแม่
เศร้าไทย